สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมที่ดินนะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชา แถวซอยวังหินนะคะ เป็นที่ดินที่สามารถนำไปลงทุนได้เนื่องจากว่าถนนหน้าที่ดินเนี่ยค่ะ กว้าง สิบ เมตร ด้านหลังก็เป็นถนนสาธารณะกว้างอีก แปด เมตรนะคะ รอบๆข้างนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านแล้วเรียบร้อยก็จะเหลือผืนนี้ที่ ยังไม่ได้ทำกิจการใดๆนะคะ ตรงพื้นที่ดินแห่งนี้ไม่ต้องไปถมแล้วเนื่องจากว่า ดินเสมอกับ ถนนเลยค่ะ แล้วก็เป็นที่ลาดเอียง ซึ่ง ในส่วนของที่ดินตรงนี้จะเป็นพื้นที่ถนนสูง อันนี้จะเป็นวิวจากทางด้านหลังของถนนนะคะ ติดติดกันก็จะเป็นโครงการหมู่บ้านค่ะ มีเนื้อที่ทั้งหมด แปด ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวานะคะ สามารถพูดคุยราคากันได้ค่ะ ก็ลองเข้ามาทักทายกันค่ะ